ติดตามชมกันต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่แปดของรายการวันนี้ครับ Glory SC X PKP Sport Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับยังอยู่ในการแข่งขันรุ่น ยู สิบสี่ นะครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่าง Glory SC A กับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นของโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมครับนำทีมโดยโค้ชตี้นะครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์หนึ่งน้องพีทเบอร์สิบห้าน้องตามเบอร์สี่น้องเอเอลิสนะครับน้อง เอลิสนะครับเบอร์สิบแปดโชกุนเบอร์แปดน้องการเบอร์สิบเจ็ดน้องต้าเบอร์เก้ากูเกิลเบอร์สิบเอ็ดสกายเบอร์สิบเก้าน้องป๋อเบอร์สิบน้องพีเบอร์สิบหกน้องไผ่เบอร์สามน้องก้องเบอร์สิบสองน้องดิวเบอร์เจ็ดน้องฟิวนะครับผู้เล่นน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ เอาละครับเรามาดูกันครับคู่นี้ครับเดินทางมาถึงคู่ที่แปดแล้วนะครับใกล้จะครึ่งทางนะครับกับการแข่งขันในวันนี้นะครับ เอาละครับพร้อมแล้วครับสำหรับไผ่ล้อมนะครับไผ่ล้อมจะมาในเสื้อสีส้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายขณะที่กอรี่ซีนะครับเสื้อน้ำเงินเหลืองนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ เอาละครับติดตามชมกันครับคู่นี้ครับเริ่มครับเป็นการแข่งขันในสาย B นะครับ นัดแรกดี ก็เรียกว่าโอ้โหสนุกเลยทีเดียวมาดูคู่นี้ครับติดครับโอ้โห ออก ไปต่อครับ เตะขึ้นมาครับ นี่ครับไปครับ รู้สึกจำไม่ผิดนี่นัดแรกนี่กอรี่ยังไม่มีแต้มนะครับเพราะฉะนั้นนี่จำเป็นต้องหาแต้มให้ได้ครับสำหรับกอรี่เอสซีครับ ไปต่อครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านี่ก็น้องตามนะครับ จับบอลได้ครับ นี่ครับไปแล้วครับเปิดโอ้โห เล่นยากนิดนึงครับติดโคนนะครับ เอาละครับต้องแก้ไขเฉพาะหน้าครับจะทำอย่างไรครับนี่ครับ ติดครับ รับบอลไม่ได้ ความบอลมาครับ นี่ครับน้องปราบแล้วโดนแย่บอลไปไปต่อครับ นี่ครับ ส่งมาครับคืนหลังไป ลุยต่อครับ เอาลองยิงติดครับ ไปต่อครับ มาที่เบอร์สิบเอ็ดน้องปราบครับ เคลียร์ออกไป ไผ่ล้อมนี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นขาเดี๋ยวนี้ไผ่ล้อมเป็นขาประจำของ BEWZONE ไปแล้วนะฮะเพราะว่าโอ้โห อย่างรายการล่าสุดนะครับที่ไผ่ล้อมลงแข่งขันก็คือไปนู่นแล้วครับไปวิไลเกียรตินะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นนี่เป็น ยู สิบสาม ครับแต่มาครั้งนี้ครับ ยู สิบสี่ ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับไผ่ล้อมครับ และรู้สึกว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ไผ่ล้อมก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ ยู สิบสาม ไปนะครับที่วิไลเกียรตินะครับเพราะฉะนั้นนี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ยู สิบสี่ ครับ จะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหนครับสำหรับไผ่ล้อมครับการทำทีมของ โค้ชตี้นะครับ แล้วก็ล่วงหน้าเลยนะครับเดือนกันยายนนี้นะครับเราเตรียมตัวแล้วครับที่เราจะออกเดินทางไปอำเภอรองกันแล้วนะครับก็ติดตามข่าวได้เร็วๆนี้นะครับ coming soon ครับ แต่ที่แน่ๆกันยาแน่นอนนะครับเจอกันครับ ไปต่อครับ นี่ครับติดครับ ไปครับโอ้โหจังหวะนี้และเจครับติดครับเอายังไงครับอีกทีนึงออกหลัง โอ้ย ไหวไหม ไผ่ล้อมครับน่าจะจังหวะปะทะกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเจ็บครับ จะเป็นน่าจะเบอร์แปดนะครับน้องกันนะครับ เจ็บนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ติดตามกันครับกับการแข่งขัน GLORY SC X PKP SPORT CUP สองพันยี่สิบห้า โครงการจัดการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเราอยู่กันที่สนามฟุตบอลหนึ่งอบจแพร่นะครับก็จัดเต็มกันไปครับเมื่อวานนี้ก็หนึ่งวันวันนี้ครับวันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้บทสรุปทั้งหมดครับแชมป์ในแต่ละรุ่นจะเป็นโรงเรียนอาจจะเป็นทีมไหนนะอ่านะครับติดตามกันได้ครับ ไปกันต่อครับ GLORY SC เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับไผ่ล้อมครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ไปต่อจริงผ่านไป เบอร์สิบเจ็ดนี่ก็น้องต้านะฮะ เอ้ก็คุ้นๆนะฮะน้องต้านะฮะ คือก็จะมีครับน้องต้านี่ เขามีฉายาครับเจ้าพ่อลูกนิ่งครับ ถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี BEWZONE ติดตามตั้งแต่ Thailand Prime Minister ก็ได้แหละครับโอ้โห เรียกว่าฟรีคิกเก่งมากเลย เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ ทำอย่างไรครับ คืนหลังไป ไปต่อครับงัดขึ้นมาครับ ออก ได้ทุ่มบอลครับ ไผ่ล้อม ทุ่มบอลมา นี่ครับ ไปต่อครับไปต่อครับติดครับ เอาคืนหลัง หวดเข้าไป นี่ครับไปครับ เตะขึ้นมา จับบอลได้ ออกครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับ ติดครับ ทุ่มบอลครับลุยต่อครับ เตะเข้าไปครับ นี่ครับไปแล้วครับน้องกันวิ่งแล้วโห ไวมากเอา โอ้ยบอลมันลั่นครับ ไปขึ้นมา นี่ครับน้องต้าครับ เอาแย่งได้น้องต้า ไปได้หรือเปล่าเอาแล้วครับไปต่อครับติดครับ เอาล็อกยิงผ่านไป หัวยาวขึ้นมาเอา ติดหน่อยๆครับน้องปราบเอาไปหาเด็กเก็บบอลเลยครับ อุ้ย ไปต่อครับ ไปแล้วครับโมงไปทีหนึ่ง เอาน้องปราบน้องปราบปราบ ไปได้หรือเปล่าน้องปราบเอาคืนหลังครับตั้งหลักกันใหม่เอาอ้าวโชกไว้โชกไว้โชกไว้โอ้โห ไม่ตรงกรอบ หวดเข้าไป นี่ครับติดครับ โดยต่อครับ ไปแล้วครับเย่งติดเซฟ ออก เอานะครับเตะมุมอย่างไวเลยเปิดไปเอาไม่มีใครเอาบอลมันหยุดนะครับบอลมันหยุดครับนี่ครับ ลุยต่อออก ทุบบอลครับ นี่ครับ ไปครับ จับบอลได้ ไปต่อลองยิงข้ามคาน เตะขึ้นมาครับเกี่ยวครับไปแล้วครับน้องต้าเย่งติดเซฟครับ ลุยต่อครับน้องกันส่งมา เอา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 นี่ครับส่งไปครับจังหวะนี้ หวดเข้าไป เอาไหล้อมครับ น้องต้า ปั๊มบอลโอ้โห ออกหลัง เตะขึ้นมาครับ น้องปราบ ออกครับ ถุบบอลครับน้องปราบ ทุบบอลมานี่ครับไปให้กับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับนั่นคือน้องปุ่นนะครับ ไปแล้วครับน้องต้า ไปต่อต้าต้าไปต่อโอ้ยโอ้ แป๊กอีกแล้ว มีแต่เฉียดไปเฉียดมานะครับสำหรับน้องกัน เอาละครับ นี่ครับน้องปราบ ปั๊มบอลกันไปต่อครับน้องกันกันไปแล้วกันยิงตีเซฟบอลมันหยุดโอ้โห บอลมันหยุดครับ มันไม่ไหลครับบอลมันหยุด เอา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 ยิงไปยิง โอ้โห บล็อกไว้ได้นะครับโอ้โห ลุยต่อครับ เอาไปแล้วเจ้งตีเซฟซ้ำเอายังไงโอ้โห ไม่ได้ครับก็ยังไม่ได้ครับสำหรับไผ่ล้อม โกเหนียวจริงๆครับกอลีเอซี เอาละครับไปต่อครับ เอาเอาเอายังไงดีจับบอลไปหวดเข้าไปครับ ยิงติดครับออก ทุ่มบอลมาทุ่มผิด ไปต่อครับน้องกัน ออกข้างครับบุกต่อครับไผ่ล้อม ทุ่มบอลมาจับบอลได้ส่งมาแหมมันสั้นไปครับ ไปแล้วครับน้องปราบครับเปิดไปแล้วก็เย่ไปเย่ไม่ได้ยิงครับโอ้โห หวดทิ้งไป ไปแล้วไปแล้วน้องการน้องการไปต่อน้องการเย่โอ้โหเฉียดไป โอ้โหมีแต่เฉียดไปเฉียดมานะครับสำหรับไผ่ล้อม หมดเวลา เป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับกอริซินเบกับไผ่ล้อมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ กลับมาชมกันต่อนะครับมาถึงคู่นี้ครับครึ่งหลังนะครับก็ได้บาดไปยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับตามมาต่อครึ่งหลังครับ เอาเกิดอะไรขึ้นครับเอ้า แล้วแบบนี้ใบแดงครับโอ้โห ใบสกัดแบบนี้ครับใบแดงเลยครับ โอ้โหเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้าก็มีผู้รักษาประตูโดนใบแดงครับ แต่ว่าพอมาคู่นี้ครับใบแดงแล้วครับสำหรับกอรี่สี่ครับ โอ้โห ไปสกัดในจังหวะที่ถือว่าอันตรายแล้วหลุดเดี่ยวแบบนี้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหทำให้ตอนนี้ครับ Glory SC เหลือหกคนในสนามครับ โยงแล้วครับ Glory SC ครับทำอย่างไรดีครับตอนนี้ครับ ตอนนี้จะได้เตะฟรีคิกขึ้นมานะครับสำหรับ ไผ่ล้อมครับ จะฟรีคิกโดย น้องกัน นี่ครับยิงไปเลยตีเซฟจัดได้ซ้ำไม่ได้ครับ อ้าวจุกครับ จุกครับจุก สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็ warm up รอได้เลยนะครับณเวลานี้นะครับ ก็สนามที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น วังหงกับกีฬาบจแพร่สนามไลฟ์นะครับคู่ต่อไปนะครับวังหงกับกีฬาบจแพร่นะครับส่วนสนามสองเชตะวันกับเทพิทักษ์นะครับ warm up รอได้เลยนะครับในเวลานี้นะครับ พอเมื่อถึงเวลาปุ๊บก็จะเริ่มแข่งขันทันทีครับ ไปต่อครับ นี่ครับ เอา ส่งมาน้องกันวิ่งแล้วครับโอ้โห ไปแล้ว ติดเซฟครับเตะมุม เตะมุมครับของไผ่ล้อม เตะมุมมาจังหวะนี้จับบอลได้ครับน้องกันแล้วเย้เอาแล้วโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาจนได้ครับเป็นหมายเลขแปดน้องกันครับจะไผ่ล้อมครับ หนึ่งศูนย์นำไปแล้วครับเอาจนได้ครับไผ่ล้อม โอ้โหโดนนำแถมผู้เล่น เสียเปรียบหนึ่งคนด้วยนะครับสำหรับ Glory SC ทีม A ครับและสถานการณ์ก็บีบบังคับด้วยครับเพราะว่ารู้สึกว่าในนัดแรกนี่คือยังไม่มีคะแนนนะครับสำหรับ Glory สี่นะครับ จำเป็นต้องหาแต้มให้ได้ครับ น้องการยิงอีกครั้งหนึ่งติดเซฟครับ ออก เอาเอาไปไวเลยครับน้องกันไปแล้วครับน้องกัน เปิดไปชาร์จไม่ติดครับโอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวครับน้องฟิว แต่ต้องบอกว่าไผ่ล้อมนี่ในทุกๆครั้งที่ ถ่ายทอดสด BEWZONE นี่แน่นอนครับกองเชียร์ที่ตามเชียร์กันเยอะครับ เรียกว่าเปิดดูที่อำเภอรองกันเยอะครับ ไปต่อครับ นี่ครับน้องกันครับยิงโอ้โหเรียบร้อยน้องกันเบอร์แปดอีกหนึ่งประตูครับสองประตูต่อศูนย์ ไปต่อครับท่านผู้ชม น้องปราบครับไปต่อครับ เตะติดครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรียบร้อยเอาอีกแล้วแฮตทริกเลยครับน้องกันเบอร์แปดครับ แฮตทริกเลยครับสามศูนย์ครับ โอ้หมดหมดแผ่วหรือเปล่าครับเอาขยับนิดนึงครับขยับมานิดนึงอ่ะนะครับ ครับ อ่าเปลี่ยนตัวกันนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โห พอมาโดนใบแดงปุ๊บโอ้เกมเปลี่ยนเลยครับ จากที่แบบว่าคือ ช่วงแรกๆนี่ก็พอสู้ได้ครับสำหรับ Glory สี่ครับ แต่ว่าแน่นอนครับไปไปมาๆครับพอจุดเปลี่ยนครับ โดนใบแดงแล้วผู้เล่น เรียกว่าเสียเปรียบหนึ่งคนครับโอ้เลยทำให้แบบว่าสถานการณ์นี้ลำบากไปอีกครับสำหรับ Glory SC ครับ เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหหวดทิ้งไปมงไปทีหนึ่งครับ เอาไปต่อจับบอลครับไผ่ล้อมครับลุยต่อ ลุยต่อครับไผ่ล้อมครับนี่ครับส่งบอลมาไปแล้วครับเจงโอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวครับนิดเดียว เอาลุยต่อครับมงเข้าไป ออก ทุ่มบอล ทุ่มบอลมา น้องปราบ ไปต่อครับ นี่ครับจับบอลได้ ออกนะครับ เอาเปลี่ยนตัวครับเอาแล้วครับพักน้องกันพักก่อนครับเอาแล้วเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นๆนะ ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงอ่ายังไม่ถึงเวลาครับตอนนี้ครับใจเย็นๆนี่ เอาไปต่อครับ เอาแล้วกอรี่จะทำอย่างไรครับจะพลิกสถานการณ์อย่างไรครับ ออกข้างครับ และสำหรับคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับ ก็ สนามหนึ่งครับวังหงเจอกับกีฬาประจอแพร่ครับสนามที่สองเชตะวันกับเทพพิทักษ์วิทยาครับสี่ทีมนี้เตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ ออกข้างครับ ไปต่อครับ ออก ไปต่อครับหลอกยิงครับปัดเซฟไม่ได้ครับ เตะมุม เตะขึ้นมาโดนโมงไม่ได้ ลุยต่อครับไปแล้วไปแล้วเจงเฉียดครับเฉียด ทั้งสี่ทีมทั้งสี่ทีมครับพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับเวลานี้เลยครับ ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองคู่ต่อไปครับ เตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ไปต่อเอาทำอย่างไรครับ นี่ครับออกข้างไปครับ ทุ่มบอลครับของไผ่ล้อม เอา ยังไงดีครับ นี่ครับไผ่ล้อมครับไปต่อครับ เอา บอลมันหยุดครับบอลมันหยุด นี่ครับไปต่อครับ วิ่งแล้วครับเบอร์เก้าน้อง Google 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 ยิงออกหลังครับ เตะขึ้นมาครับ วังหงครับอยู่ไหนครับมาได้เลยนะครับเวลานี้ครับวังหงครับ มาได้เลยครับ เอาละครับไปต่อครับ ออกข้าง นี่ครับเตะขึ้นไปครับ ออกข้างไปทีหนึ่ง ได้ทุ่มบอลนะครับสำหรับกอรี่สี่ครับ ทุ่มบอลมา เอา ออกหลังครับ เตะขึ้นมาเกี่ยวไว้ได้ ไปต่อครับกอรี่ครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับ หวดเข้าไปครับก็รับบอลไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับ เอาไปต่อครับต่อบอลมา ไปแล้วครับยิงติดนะครับ ออกข้างไป อย่าได้บุกต่อครับสำหรับทางฝั่งของ นี่ครับ ไผ่ล้อมนะครับหมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมก็เอาชนะกอรี่ซีทีเอไปสามประตูต่อศูนย์ครับ